สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ หรือว่ากุ๊กนะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่าบริหารปอด หรือเป็นการฟอกปอดค่ะ ในแต่ละท่านะคะก็จะเป็นท่าที่ทำให้ปอดขยายมากขึ้น พอปอดขยายมากขึ้นก็จะรับออกซิเจนได้มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ปอดแข็งแรงค่ะ ทีนี้เราจะมีทั้งหมด 3 ท่านะคะ แต่ตอนแรกจะพาทุกคนไปฝึกปราณก่อน ก็จะมีที่เรียกว่าอนุโลมะวิโลมะนะคะ แต่ชุดนี้จะมีการกลั้นหายใจด้วย ถ้าใครยังไม่เคยฝึกนะคะ ลองทำได้แต่อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าใครไม่ไหวนะคะ อาจจะไปดูช่วงแรกๆของกุ๊กอะค่ะ กุ๊กมีทำเกี่ยวกับฝึกปราณไว้ อันนั้นจะเป็นฝึกปราณแบบง่ายๆ ยังไม่มีกลั้นหายใจนะคะ ก็จะง่ายกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการฝึกปราณตอนแรกก่อนเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการฝึกปราณนะคะ ให้เรานั่งในท่าสุขาอาสนะปกติเลย หงายมือข้างซ้ายวางที่ต้นขาค่ะ ยกมือข้างขวาขึ้นมา เราจะใช้แขนขวานะคะ ในการปิดจมูก กำนิ้วชี้แล้วก็กำนิ้วกลาง เราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนางในการปิดจมูก ค่ะ จากนั้นหันหน้ามือเข้ามา ทีนี้หน้ามือค่ะ นิ้วโป้งจะอยู่จมูกขวา แล้วก็นิ้วนางจะอยู่จมูกซ้าย ค่ะ ให้เริ่มปิดนะคะ ที่รูจมูกข้างขวา ค่ะ จากนั้นหายใจเข้าทางรูจมูกข้างซ้าย และปิดรูจมูกซ้ายกั้นหายใจ เปิดข้างขวาหายใจออกช้าๆ ให้ดึงหน้าท้องเข้าไปนะคะ และหายใจเข้ารูจมูกเดิม ท้องพอง นิ้วโป้งปิดขวากลั้นหายใจ เปิดซ้ายหายใจออกค่ะ ท้องแฟบ หายใจเข้ารูจมูกเดิมข้างซ้าย ท้องพอง ปิดซ้ายค่ะ กลั้นหายใจ เปิดขวาและหายใจออกช้าๆ และหายใจเข้ารูจมูกเดิมข้างขวา ปิดขวากลั้นหายใจ เปิดซ้ายและหายใจออกช้าๆ และหายใจออกให้หมดเลยค่ะ หงายมือวางที่หน้าขานะคะ หลับตาแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ ค่ะ แล้วก็ลืมตาขึ้นนะคะ ค่ะ สามารถนำท่าฝึกหายใจอันนี้นะคะ ไปทำต่อเนื่องได้เลยนะคะ สักวันหนึ่งสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีก็ได้นะคะ หรือจะทำแบบกุ๊กอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 3-4 เซตก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่ 1 กันเลยนะคะ ค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะนอนคว่ำนะคะ เป็นท่างู ค่ะ เริ่มจากนอนคว่ำค่ะ เอามือวางข้างๆลำตัวแบบนี้ ข้อศอกแนบไว้ ขยับขาให้กว้างนิดนึงประมาณเท่าช่วงสะโพกของเรา หายใจเข้า หายใจออกให้เรายกลำตัวขึ้นมาให้อกนะคะ ของเราพ้นพื้นก่อน ค่ะ ถ้าเราไม่ตึงให้เรายืดแขนให้สุด ใครที่รู้สึกตึงเกินไปไม่ไหวนะคะ จะใช้การงอศอกหรือวางข้อศอกลงที่พื้นแบบนี้ก็ได้ ยืดอกนะคะ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ค้างไว้นะ ใครไหวเหยียดแขนเลยนะคะ ค้างไว้ประมาณ4ลมหายใจ 3 2 1 ค่อยๆยกสะโพกขึ้นค่ะ เดินมือนะคะ ให้มาอยู่ใต้หัวไหล่ และโค้งหลังขึ้นเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลัง ค่ะ แล้ววางเข่าชิดนะคะ เป็นชายโพส ก้มศีรษะลง ผ่อนคลายอีกรอบนึง ค่ะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมานั่ง ค่ะ และท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าครึ่งสะพานนะคะ เราจะทิ้งตัวลงนอนหงายเลยค่ะ ค่ะ ขยับเท้าทั้งสองข้างนะคะ ให้กว้างนะคะ ส้นเท้าจะเข้าหาก้น ปลายเท้าเราเปิดออกเล็กน้อย หงายมือวางที่ข้างลำตัว ศีรษะตรง หายใจเข้า หายใจออกให้เรายกก้นกับหลังของเราขึ้นมา ตรงนี้ให้เราออกแรงนิดนึงนะคะ ผลักสะโพกขึ้นไปกับต้นขา เก็บหน้าท้องลงมาค่ะ ไม่ให้หลังล่างนะคะ มันอัดขึ้นไปหรือแอ่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวปวดหลัง ค่ะ ถ้าไหวให้เอามือประสานกันนะคะ ยืดแขนให้สุดโดยการยกอกให้สูงขึ้นกว่าเดิม ศีรษะตรงนะคะ ค่ะ หายใจเข้าลึกและก็ออกยาว ค่ะ ค่อยๆคลายมือก่อนนะคะ แยกมือออกจากกันก่อน จากนั้นค่อยๆลดหลัง กับสะโพกลง ค่ะ ดึงเข่าสองข้างกอดเข่าเลยค่ะ คลายกล้ามเนื้อหลังหายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้น และค่อยๆคลาย ค่ะ และในท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าปลานะคะ เราจะลดตัวนอนหงายอีกรอบหนึ่ง ค่ะ วางศีรษะให้ตรง ค่ะ จากนั้นมือนะคะ อยู่ข้างลำตัว หรือเราจะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปที่สะโพกของเราก็ได้นะคะ แบบนี้ ถ้าใครไม่ได้นะคะ เอามือไว้ด้านนอก ค่ะ หายใจเข้า ให้ยก หลัง กับศีรษะขึ้นแอนอกเล็กน้อย หายใจออกแหงนหน้าขึ้นและวางศีรษะลงไปที่พื้นค่ะ หายใจลึกและก็ออกผ่อนคลาย พยายามเก็บหน้าท้องลงมาเล็กน้อยไม่ให้หลังแอ่น หายใจลึกและก็ออกยาวๆนะคะ เวลาที่เราคลายนะคะ ให้เราออกแรงยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยแล้วก็วาง ค่ะ ค่อยๆดึงมือออกทีละข้าง ค่ะ คลายหลังนิดนึงโดยการกอดเข่าทั้งสองข้างเลย หายใจเข้า และหายใจออกยกศีรษะขึ้น ค่ะ ลดลง